รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
มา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 
อ่ะเดี๋ยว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 สุดที่รัก
อะไรอะไร ว่า
เรามาทำอะไรถึงปทุมธานี
นี่ด้วย
นี่มัน very very far you know
ด้วย ด้วยความที่พี่เนี่ยดื้อมากแล้วพี่ก็ไม่ค่อยฟังหนูตอนนี้ให้แม่สั่งสอนซะหน่อยตอนนี้ดื้อ
สั่งสอนเลยหนูเป็นคนดี
นี่นี่นี่บ้านแม่อยู่นี่เลย
หนูเป็นเด็กดีมาก บ้านแม่
ใช่แล้วต้องแม่อยู่ในบ้าน
แล้วแม่อยู่ไหนอ๋อนี่ไงแม่สวัสดีครับผม
แม่คะแม่ฮะทางไหนอะอันนี้ก็
ไหน อะไรล่ะ
แม่คะแม่สวัสดีค่ะ
อยากรู้มาก
สวัสดีลูก
อุ้ยตายแล้ว
สวัสด
นี่
โอ้
ี
แม่
โอ้
โอ้ยกราบสวัสดีครับแม่ครับผม
นี่
นี่นี่นี่แม่
แกทำอะไรลูกสาวฉันฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฮะโอ้ยอุตส่าห์มาสักไกลเชียวลูกเออ
ครับโอ้ โอ้ รู้แล้วว่าบ้านใครคุณแม่ของเรานั่นเองคุณแม่ของ
แม่ของเรานั่นเอง
ใช่
วงการบันเทิงเลย
ใช
ถูกต้องค่ะ
ดีกว่า
่ใช่
แม่แอ๊ดโฉมฉายนั่นเองนะคะวันนี้ก็ได้มาเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
เป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้
แม่แอ๊ดโฉมฉายนักแสดงคุณภาพมากฝีมือ ไม่ว่าจะบทบาทไหนแม่แอ๊ดก็ทำได้ดีและเต็มที่ที่สุด รวมไปถึงบทบาทการเป็นคุณแม่ ต้องบอกเลยว่าเธอคือสุดยอดคุณแม่จริงๆ
แม่เข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ยโตแล้วลูกหกขวบเอง
อุ้ย
โตแล้วลูกหกขวบเอง
หกขวบเดี๋ยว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 สมัยหกขวบเนี่ยถ้าเป็นรุ่นรุ่นนี้เนี่ยนะเขาก็ไปโมเดลลิ่งนะ
เดี๋ยวก่อน
ตอนตอนสมัยเด็กๆเนี่ยใช้มันจะมีวิทยุลูก
ค่ะ
ครับ
ทีวีก็มีแทบจะไม่มีด้วยซ้ำอยากร้องเพลงแล้วก็ร้องได้เพลงเดี๋ยวอุ้ยคนชอบใจ
น้อยมาก ดีใจแล้วเข้าวงการบันเทิงอย่างเล่นละครนี่ตอนไหน
ก็พอร้องเพลงปังปุ๊บก็ช่องสี่บางขุนพรหม
ห้าสมัยนั้นอ่าช่อง
ค่ะ
ค่ะช่องสี่บางขุนพรหมเขาก็จะมีรายการไอ้หนุนรายการแมวมงแมวมงเรานี่เป็นเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัว
สี่
จะต้องออกงานให้กับโรงเรียนทางโรงเรียนก็ส่งมา
ค่ะ อืม
ก็มาเป็นแชมป์มาเป็นแชมป์จนกระทั่งเดือนหนึ่งก็จะมีคนมาชิงแชมป์
อ๋อ
มาชิงแล้วชิงแล้วก็ไม่มีใครโค่นแชมป์ได้
นี่นี่ไง
ค่ะ
จนกระทั่งเขาต้องออกใบประกาศนียบัตรว่าออกไปเถอะ
โถ
ออกไปเถอะคุณเป็นแชมป์แล้ว
ทุกคนไม่อยากแข่งด้วยแล้วเพราะใครแข่งก็แพ้หมด
ครับ
ใช่เขาก็เลยให้เราเป็นแชมป์แล้วรับประกาศนียบัตรไปคือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับชีวิตเราจะต้องอยู่ในวงการ
เห็นไหมล่ะ อ๋อ
ครับ
เนี้ยลูก
มันไปต่อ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 กันเอง
มันต่อต่อกันไปแล้วทั้งทั้งสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็เป็นอาชีพที่เต้นกินรำกิน
คนเขาไม่ชอบใช่ไหมแม่เหมือนกับว่าไม่ดี
ใน
ผู้ใหญ่
สมัย
วงการ
สมัยก่อน
ก่อนนะ
ถูกต้องลูกคือเป็นอาชีพที่มันไม่มาตรฐานมันเป็นอะไรไม่รู้เราก็เอ๊ะเราก็เต้นกินรำกินเราไม่ได้ไปลักกินขโมยกิน
ใช่ไหมครับอืม อืม
อ่
เนาะ
ถูกต้องครับ
า
เออ
ก็อาชีพสุจริตนี่เอง
ถูกต้องแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
ค่ะ
เราก็อยู่มาจนกระทั่งณบัดนาวนี้
ครับ
ตอนเมื่อก่อนที่เล่นละครเนี่ยแม่เขาใช้พากย์เสียงเอาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พากย์เสียงลูกคือเล่นสด
เล่นสด
อ๋อเล่นสด
ไม่มีการบันทึกเทปเมื่อก่อนมันจะเป็นขาวดำ
คือ ถ่ายทอดสดออกทีวี
โอ
ถูกต้องถูกต้องเช้าขึ้นมาเราก็ไปซ้อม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 เสร็จแล้วก็เล่นเลย
้ อ๋อ
คือจะผิดจะถูกจะอะไรเนี่ย
ต้องเล่นต่อ
อืมต้องไม่ให้คนดูรู้ว่าเราผิดหรือไม่ผิด
ว่ามีคนบอกบทไหมแม่
มีค่ะ
เล่นให้ดูสักนิดนึงได้ไหมคะสั้นๆเป็นแม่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 ยาย
ได้ได้ได้
กับลูกเขยหายไปไหนมาทำไมเพิ่งกลับบ้าน
หายไปไหนมาทำไมถึงเพิ่งกลับบ้านฮะ
เออผม
เออผม
แอบไปขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
แอบไปขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
อุ้ยแม่ครับ
อุ้ย แม่ครับ
ผมไปทำงานครับ
อืม
ผมไปทำงานครับ
เห็นไหมว่าเมียกำลังท้อง
อืม เห็นไหมว่าเมียกำลังท้อง
เออนี่เดี๋ยวนะจากข้อสงสัยที่เราดูหนู
เออ
ครับครับ
เป็นคนบอกบทหนูไม่มีอารมณ์แต่พอคนเล่นเนี่ยเขา
เขา
ต้อง
รับปุ๊บ
ต้องใช
ใส่อารมณ์ต่อ
เขาต้องไป
่เขาต้องเข้าใจ
และหนึ่งชั่วโมงหรือว่านานครับกว่านั้นครับ
ประมาณนั้นนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงอะครับ
อ้าวอันนี้แหละสนุกมาก
เออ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 ใช่
เมื่อก่อนนี้จะไม่มีไม่มีคอสตูมนะคะ
ค่ะ
ฮะ
จะไม่มีการแต่งหน้าทำผมต้องแต่งเองแม่
อ๋อแม่ทำเองด้วย
แม่แม่จะมีวิกมีอะไรต่ออะไรเสื้อผ้าแม่ก็ต้องมานั่งอ๋อวันนี้ชุดนี้พอพูดพูดพูดเสร็จแล้วถ้าเผื่อไม่มีการคั่นโฆษณาแม่ก็ต้องวิ่งเข้าฉากแล้วก็ ขอประทานโทษก็แก้เหมือนนั้นเปลี่ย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 นเดี๋ยวนั้น
โอ้โห
แล้วหนูลองคิดดูซิลูกอย่างแม่เนี่ยเล่นละครแทบจะทุกทุกเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ใส่ซ้ำก็ไม่ได้นะ
ทำไมแม่ถึงหลงรักอาชีพนี้คะแม่
เหมือนถ้าจะพูดกันแบบทั่วๆไปก็เหมือนฟ้าเขากำหนดเรามาแล้วก็อย่างที่แม่บอกอะทั้งทั้งที่รู้ว่าในวงการเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาชีพที่ที่ไม่มันไม่แน่นอนนะแต่มันรัก
ค่ะ เบรกแรกนี่ฟังประวัติแม่มานะ
เออเออเออ
อ่า
ส่วนหนึ่งแล้วเรารู้แล้วว่าอยู่ในวงการมายังไงบ้างแต่เดี๋ยวช่วงหน้าบุคคลสำคัญในชีวิตแม่จะมานั่งคุยกับเราแต่ว่าตอนนี้เรามีของมอบให้แม่ด้วยค่ะ
ใช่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  อืม ครับผมนี่ครับเรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้แม่ด้วยนะคร
ขอบพระคุณขัอบคุณนะลูก
บ
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
เอาเชิญอาร์ตเอ้ย
เข้าบ้าน
โอ้
โอ้ฮัลโหล
พี่ยาสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะมิก
โอ้โห พูดเลยนะครับตั้งแต่สมัยเด็กยันโตหน้าเหมือนแม่มาตลอด
เชิญนั่งค่ะ
นั่น
ใช่ไหมครับ
เอาก็ลูกฉันนี่ให้หน้าเหมือนใครล่ะ
เป็นคนที่สำเนาถูกต้องมาก
มันเหมือนยังไง
เป๊ะเลยแม่ครับ
เหมือนจริงถามพี่อาร์ตก่อนดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีสอนสอนหนังสือนะคะก็สอนการเป็นพิธีกรนะคะที่ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ทำงานทำงานเบื้องหลัง
อืม โอ้ นี่น่าจะได้คำแนะนำจากแม่ด้วยบ้างไหมคะ
ได้ตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ทำรายการแล้วก็เตงอาร์ตไป
สามเดือนห้าเดือนนี้ก็ใส่ตะกร้าแหละ
ค่ะ
เอาไปวางไว้ในกองถ่ายแล้ว
อย่างนี้แสดงว่าแม่อยากให้พี่อาร์ตอยู่ในวงการบันเทิง
ไม่อยากให้อยู่นะ
อ้าว
อ้าว
ในเมื่อเขาเรียนเก่ง
ครับ
เขาก็น่าจะไปมีอาชีพไปเป็นอะไรไปเป็นด็อกเตอร์ไปเป็นอะไรซะ
คุณแม่เนี่ยไม่ไม่ได้อยากให้อาร์ตมาอยู่ในวงการบันเทิงเพราะว่าอาร์ตเรียนเก่งนะคะเพราะคุณแม่ขอไว้ตั้งแต่ก่อนเอ็นติด
ครับ ฮะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณแม่บอกว่าคณะที่เลือกขอให้ไม่เลือกสองคณะนี้นะลูก
คือ
หนึ่งนิเทศศาสตร์
ครับ
สองถ้าติดอักษรขออย่าเรียนละครนะลูก
อ้าวทำไม
ไม่ได้รังเกียจไม่ได้
อ่ะ
เพราะว่าถ้าลูกอยากจะรู้เนี่ย
รังเกียจอืม
คือเรียนจากแม่ได้แล้วแม่แค่อยากให้ทำงานประจำเพราะด้วยความ
อ๋อ อืม
อ๋อมั่นคง
ฝังใจว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเวลาสมมุติจะซื้อบ้านจะซื้อรถหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแม่บอกว่าบางทีเงินมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง
แล้วพี่อาร์ตนะครับ
ค่ะ อยากเข้าไหม
อยากเข้าไหมตัวพี่เอง
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยอยากทำหลายอย่างมากนะ
ครับ
อืม
คะคือนักแสดงก็อยากเป็นนักร้องก็อยากเป็นเอ่อคนที่เก็บเงินบนบนรถเมล์ก็อยากเป็นคนขาย
ครับอ๋ออ๋อ
อยากเป็นทุกอย่างตอนเด็ก
ขนมครกก็อยากเหมือนเด็กๆอ่ะ
ใครดุกว่ากันครับ
อุ้ย
อู้จะอู้ถึงกับถึงกับช็อกไฟดูดเลยโอ้โห
ดุเหรอคะ
ยังไงครับอุ้ย
แม่ดุเหรอคะ
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะ
แม่ยิ้มเลย แม่ยิ้มเลย
คุณคะ
ฮะ
คุณกล้าถามคำถามนี้กับดิฉันเหรอคะ
ถ้าถามจะถามว่าแม่ดุเหรอ
แม่จะไม่ตีนะ
ค่ะ
แม่สั่งนะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่าทำไปกองถ่ายนะหนูจะไปใช่ไหมเขามีกับข้าวอะไรหนูต้องกินนะเผ็ดยังไงหนูก็ต้องกินหนูจะไปเลือกไม่ได้
ค่ะ อืม
แล้วคือ step มาไง
ครับผม
อาร์ตจะหยุดไม่หยุด
อ่า
เออ
อาร์ตจะหยุดไม่หยุดแม่บอกให้หยุดจะหยุดไม่หยุด
โอ้จะแป๊บแป๊บแป๊บหยุดหยุดหยุด
มันต้องอย่างนี้ไม่งั้นเอาไม่อยู่ในมุมของลูก
อ๋อจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ตอนเด็กเราเข้าใจไหมว่าทำไมแม่ดุจังเลย
ไม่เข้าใจคือตอนเด็กๆอาร์ตไม่เหมือนคุณแม่เลยนะคะไม่เหมือนคือหมายถึงว่าหน้าตาไม่เหมือนนะคะมิก
อ๋อเหรอ
คือไม่เชื่อพี่หรอเชื่อพี่นิด
เมื่อกี้พี่เบน
ไม่
นึง
บอกใช่ไหมว่าไม่เหมือน
เชื่อ
จริง
ผมอยากดูรูป
กันพี่เบนบอกว่า
ๆคือประมาณแบบ
มีประเด็น
ผมอยากดูรูป
สาม สามสี่ขวบเนี่ยนะคะ
อืม
คือทุกคนก็จะบอกจะมาบอกว่าแม่เอาไปเก็บมาจากถังขยะเราก็จะแบบว่าไปนั่งร้องไห้แล้วสมัยก่อน้นะมีวงนกแลดังใช่ไหม
โอ ฮ่
อ๋อใช่จำได้
ก็จะร้องเพลงบอกว่า
า
ครับผม
แม่จ๋าแม่หนูอยู่ไหนอย่าทิ้งลูกไปชอกช้ำคือนึกว่าคุณแม่เนี่ยเก็บเรามาเลี้ยงจริงๆ
ทิ้งลูกไป โธ
โอ้
่
แล้วก็ดุมากจนขนาดแบบเคยคิดจะหนีออกจากบ้านด้วยเอาผ้าผ้าขนหนูอะค่ะ
งง ครับ
ห่อเสื้อผ้า
โห
อ๋อคือกางผ้า
แล้วก็แบบ
ลูก
ขนหนูออกเอาเสื้อผ้าวางแล้วห่อปุ๊บ
ใช่แล้วก็เดินออกมา
แล้วเดินออกไปเลยไปไหนครับ
ก็ ถึงรั้วหน้ารั้วบ้านนะคะ
หน้ารั้วบ้าน
แล้วก็เดินกลับเข้ามา
อ้าว
เพราะไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะแม่แอดถึงไม่รู้ <laughs> แม่แอดนึกว่าเดินไปหยิบของ
ไม่อยู่แล้วสิแม่ไม่อยู่สิคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกอยากให้ลูกดำเนินชีวิตไปยังไงเราต้องปั้นเขา
ไม่อยู่
<laughs> ครับ
พอเขาเริ่มโตอายุสิบกว่าขวบเขาเริ่มรู้แล้ว อันนี้ทีนี้เราปล่อยเพียงแต่ เขาจะต้องบอกเรา
คือบ้านเนี่ยนะคะเอ่ออาร์ตคิดว่าเป็นค่ายฝึกทหารค่ะมิตรค่ะ
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
ฮ่า
แล้วทุกอย่างจะต้องเป็นระเบียบอย่างเช่นนะคะอาร์ตขยับนะคะอันนี้เป็นแจกันที่เป็นจักรยานเนี่ยอาร์ตขยับไปหนึ่งมิลนะคะ
อ่ะ ครับ ครับ
คุณโฉมฉายกลับมาคุณโฉมฉายจะจำได้ว่า
ใครมาเลื่อนขยับ
อ่ะใครมาจับใครมาเลื่อนอาร์ตใช่ไหมนี่มันจะต้องอยู่อย่างนี้
เออเขาจำได้หมดเขาจัดเองทำแต่ในความดุแม่ก็ใจดีด้วยเมื่อกี้พี่อาร์ตบอก
จำได้หมดทุกเม็ดค่ะ ใจดีมากค่ะบท
อ่ะยังไง
อืม
บทจะใจดีนี่คือแบบโอ้โห
ครับผม
นางฟ้ามาโปรดมากไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณโฉมฉายหาให้ลูกไม่ได้ถ้าลูกต้องการ
นี่ไงยอมให้ดุนะอย่างเงี้ยหนูยอมนะ
มีอยู่อย่างหนึ่งคือสามี
เฮ้ย
ไม่ใช่
ทำไมครับอุ้ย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 ถึงขั้นขมวดคิ้ว
แหม แหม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 
ไม่เกี่ยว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 
แปลว่าอย่างไร แม่หวงเหรอครับ
แม่ถามเลยนะ แม่ถามบอกอาร์ตถามตามตรงว่าหนูมีแฟนไหม
ค่ะ
ฮะ
หนูคิดชอบใครหรืออยากจะแต่งงานกับใครไหมเขาบอกหนูไม่ไม่ชอบใครอ่ะแม่หนูไม่แล้วหนูอยู่คนเดียวน่ะไม่รู้สึกเหงาแม่บอกหนูอยู่ได้หนูมีความสุขอย่างนี้
ฮะ
อืม
อ่ะทั้งนั้นโอเคจบคือแม่กลัวว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขามีอะไรซ่อนอยู่ในใจหรือเปล่า
เป็นอย่างที่แม่พูดไหมคะ
ไม่ไม่มีอะค่ะ ก็คือไม่มีคนมาจีบจบ
ไม่มี
แต่ถ้ามีคนมาจีบ
เฮ้ย ไม่หนูว่ามีแต่พี่อาร์ตเลือก
โอ้โหเบน
หนูว่ามีแล้วพี่แบบ
น่ารักที่สุด
ไม่เอาคนนี้มันจะฮะ
รักษาภาพให้พี่มาก
เอ้ย
และถ้ามีคนมาจีบสนใจไหม
ไม่จริงๆอ๋อไม่ได้คาดไม่ได้คาดหวังอะไร
พี่ว่าคนที่จะมาจีบอะเขากลัว
เออ
เขาไม่เขาไม่แน่ใจ
กลัวผู้หญิงเก่งกลัวผู้หญิงเก่ง
เขานึกว่ามาจีบคุณโฉมฉายแทนขอบคุณมากครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
ผม บ้า
จะกลัวมั้งว่าแทนที่จะหาเมียว่ามาหาแม่เข้าบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแม่ ถ้างั้นเขามาจีบแม่ดีกว่า
นี่ตอนเด็กตอนเด็กนะไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นความเหนื่อยของลูกเหนื่อยใจของลูกส่วนแม่เนี่ยต้องเหนื่อยร่างกายด้วยเพราะแม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
เออ ใช่ ถูก
แถมยังต้องเลี้ยงพี่น้องญาติๆด้วย
พี่น้องหลานๆอีก
หนักขนาดไหนคะแม่ตอนนั้น
มันเหมือนมันเป็นความรับผิดชอบอะไรก็ไม่รู้เหมือนฟ้ากำหนดมาพี่น้องเราทุกคนเขาก็เชื่อฟังเราเราอาจจะแบบเสียงดังดุหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็ก็ไม่เคยมี
อืม
น้องคนไหนหลานคนไหนหนีออกจากบ้าน
เก่งมากอะนี่หญิงเหล็กชัด
แล้วเวลาที่เวลาที่เราแบบต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนี้ตอนนั้นจะบอกว่าอายุเยอะก็ยังไม่เยอะนะแม่เนาะแม่เอากำลังใจจากไหนมาทำ
ไม่ไม่ มันเกิดจากความรักความห่วงใย
ค่ะ
คือทุกๆคนน่ะตาดำๆที่อยู่กับเราเนี่ยมันก็คือน้องเราอะเราจะไปทิ้งเขาได้ยังไงอะลูก
อื
ใช่ไหมคะ
มสรุปก็คือทุกอย่างทำด้วยความรักทั้งหมดไป
ๆใช่
ให้เรียนหนังสือด้วยนะที่สำคัญ
ด้วยกันเพราะความรัก
ครับ
มีหน้าที่รับผิดชอบอย่างเดียวอยู่ต้องเรียนหนังสือ
อืม
คนนั้นจบไปหนึ่งคนนี้จบไปนี่อย่างน้อยๆจะต้องมีงานมีการทำ
อ๋อเหรอครับ แม่ครับงั้นฝากหลานอีกสักคนนะครับผม
โอ้ยดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
ครับครับ ก็เห็นกำลังดราม่าดีแม่ครับฝากหลานกลับขอบคุณครับผม
เออแม่คะอันนี้ด่าได้ค่ะ
ฮะฮะฮะ
ฉันก็กะว่าฉันหกสิบหกจะให้แกเลี้ยงฉัน
โอ้โหได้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 มิกยินดีมิกยินดี
แม่
แต่ว่าช่วงหน้าเรายังมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองของคุณแม่รวมถึงความรักด้วยที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขขนาดนี้
ถูกต้อง ใช่ครับแต่ตอนนี้เรามีของมามอบให้ก่อนครับ
เนาะตอน ค่ะเรามี นิวโทเพกซ์ ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะอันนี้ก็เอาไปมอบให้กับหลานๆที่บ้านได้เลย
ขอบคุณค่ะ ถ้าเคยทำอะไรให้แม่ ผิดหวัง เสียใจ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ใหม่ Enfagrow A plus เพิ่ม ดี เอช เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมี พี ดี เอ็กซ์
ตอนนี้แม่ก็หกสิบหกแล้วที่เรารู้กันดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินหรือว่าดูแลออกกำลังกายอะไรยังไงบ้างคะแม่
ถ้าอยู่บ้านแม่อยู่ไม่เฉยอยู่แหละ
ค่ะ
ทำไม่นู่นทำไม่นี่ต้นไม้ต้นไม้หรือกวาดบ้านถูบ้าน
อ๋อทำนู่นทำนี่
พยายามทำด้วยตัวเองอาหารการกินจะทานอะไรก็แล้วแต่พยายามไม่ให้มันซ้ำซาก
แต่คุณแม่จะมีวินัยมาก ตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีสมุนไพร
กินกระชายนี่เหมือนกับกินโสม
ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นพืชที่อยู่ใต้ดินมันก็จะแบบ
ค่ะ
เรื่องกระเพาะอาหารเรื่อง
อืม
ให้มี
ลม
เลือดลม
กำลัง
ลังแล้วก็สาหร่าย
เยอะ
อีกเรื่องหนึ่งที่แม่ทำเป็นประจำก็คือไม่ดื่มน้ำเย็น
คนไทยเราติดน้ำแข็ง
ใช่
พอกินเข้าไปกินเข้าไปน้ำแข็งเนี่ยมันทำให้มันเกิดทั้งความดันคอเลสเตอรอลเบาหวานหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะน้ำ
อ๋อ
มันทำให้ย่อยยากค่ะ
เย็น
อืม
มันก็ทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ย
เผาผลาญ
ไม่ด
ทำงานใ
ไม่ดี
ี
ช่
กินดีกว่า
ฮะ
อ่าเรามาคุยกันเรื่องคุณแม่คุณลูกคราวนี้เป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่ที่มีลูกสาวน่ารักน่ารักแบบนี้ตอน
ครับผม
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณแม่ภูมิใจมากแค่ไหนคะลูกสาวคนนี้
ค่ะ
ก็ที่สุดละค่ะใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องปกตินะคือเราเลี้ยงลูกมาแล้วก็เราก็มีเขาเรียกอะไรทางเดินมีความคิดว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้อย่างที่ที่เราอยากได้
ค่ะ
เขาเหมือนพยายามที่จะทำอะไรเพื่อให้แม่ชื่นใจโดยเฉพาะแบบสมัยอย่างเรียนเนี่ยเขาพยายามที่จะขยันต้องเรียนให้ดีทำเกรดให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แม่จะได้ภูมิใจ
แม่จะได้ชื่นใจ
ตอนเด็กๆนี่เรียนเรียนไม่เก่งเลย
อืม
ก็เพิ่งจะมาขยันตอนตอนจะ entrance
ค่ะ
เพราะว่าคำนวณดูแล้วว่าถ้าเอ็นไม่ติด ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย
อืม
คุณแม่จะ
เหนื่อย
จะเหนื่อยเพิ่มอืม
จะเหนื่อยมากเพราะว่าคุณแม่เลี้ยงคนเป็น ยี่สิบ คนนะคะ ก็เลยต้องเอ็นให้ติดอันนั้นก็คือ
ค่ะ
step step ที่หนึ่งพอพอ
อืม
step ต่อมาเนี่ยเราเราเองก็อยากไปเรียนต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าเอ่อถ้าให้คุณแม่ส่งเนี่ย ก็อาจจะ
คุณแม่
แม่
ลำบาก
จะเหนื่อย
ก็เหนื่อยอีกอืม
ก็เลยก็เลยพยายามที่จะให้ให้ได้ทุน คือทุกอย่างมันมีเหตุผล
ตอนที่ลูก ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกทำไมแม่ให้ไปบอก
เข้าไปเนี่ยโดยอนาคตของเขาแล้วเขาอุตส่าห์ได้ทุน
อืม
ไปส่งนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสไปส่งขึ้นเครื่องเรียบร้อย
ดีใจ
พอขับรถกลับบ้านร้องไห้ตั้งแต่
อืมเป็น
ขับรถกลับบ้านเลยมันเหมือนมันลึกๆมันอยู่ในใจอยู่แล้วว่าลูกเนี่ยจะต้องไปเป็นปี
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเราอยู่ด้วยกันมาตลอด นั่งร้องไห้จนทั้งกลับมาบ้านก็ร้องไห้จนสว่าง
อืม
นี่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ร้องไห้จนสว่าง
ใจหายอะใจหาย
ไม่เคยรู้เลยว่าคุณแม่ร้องไห้แบบขนาด้นี้
โอ ยอะไร
แม่แล้วฝั่งลูกล่ะครับที่ต้องจากแม่ไปเป็นปี
โอ้คิดถึงค่ะ ร้องไห้ตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องอะค่ะ
ความภูมิใจในตัวคุณแม่คนนี้ภูมิใจแค่ไหน
คือคุณแม่เนี่ยนะคะเป็นเป็น Wonder Woman นะคะ คุณแม่ทำงานมาตั้งแต่หกขวบ และอย่างที่อาร์ตบอกว่าคือเลี้ยงคนมา
อืม
ยี่สิบ คน
ค่ะ
แล้วก็คือให้การศึกษากับทุกคนเลย และจนถึงวันนี้คุณแม่ สิบหก แล้ว
หกฮะอ่าสิบหกก็ได้สิบหก
หกสิบหกแล้วเนี่ยนะ คุณแม่ก็ยังมีแรงแบบ
ค่ะ
ทำงานแล้วทุกอย่างไม่เคยบกพร่อง เออตั้งแต่ เด็กๆจำความได้เนี่ยจนถึงปัจจุบัน ตอนอัดไปโรงเรียนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะถ่ายละครจนตีห้าหรือหกโมงเช้า คุณโฉมฉายต้องขับรถไปส่งลูกสาวที่
เช้าต้องส่ง
อืมมันเป็นความ
โรงเรียน หรือหรือแม้ว่าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว คุณแม่ก็ต้องส่งลูกสาว
สี่ปี
คือถ้าส่งไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องส่งขึ้นแบบรถเมล์คือเป็นทุกอย่างในชีวิตของอาร์ตแล้วก็ทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ ที่สุดอะค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ดีที่สุด
อ๋อฟังแล้วปลื้มใจ
อืม
อยู่ในวงการมาหกสิบปีเนาะเคยอยากให้คุณแม่พักไหม
ใจจริงก็ แอบคิดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า คือถ้าคุณแม่ไม่ได้ทำงานอ่ะคุณแม่คงจะ ไม่ happy ขนาดนี้ค่ะ
เหงาแย่จริงพูดจริง
ใช่ครั้งที่คุณแม่ออกไปทำงานเนี่ยคุณแม่มีความสุขคืออาร์ตเองอาร์ตก็อยากมีเวลาแบบอยู่กับคุณแม่
เหงา อืม
คือจะมีช่วงหนึ่งคืออาร์ตทำงานเยอะ
ค่ะ
มากจนแม่ถามว่านี่นี่นี่ทำงานไปนี่จะไปผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าจะไปเอ่อซื้อบ้านที่เมืองนอกหรือมีหนี้มีสินอะไรเหรอทำไมต้อง
มีหนี้มีสินอะไรเหรอ ต้องทำงาน
อ๋อ
ทำงานขนาด
ขนาดนี้
อื
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มอืม
ค่ะ แล้วแม่ก็บอกแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคือมีเวลาให้แม่บ้าง
มีอะไรที่อยากจะบอกคุณแม่บ้างไหมครับ
คือคือทุกคนน่ะนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเอ่ออาร์ตเนี่ย เป็นลูกที่ดีแบบสร้างความภูมิใจให้คุณแม่เป็นลูกที่เก่งอะไรเงี้ยแต่คืออาร์ตก็เป็นเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ เคยทำอะไรผิดพลาดหรืออาจจะทำอะไรที่ ได้ไม่ สมบูรณ์แบบถ้าเคยทำอะไรให้แม่ ผิดหวัง เสียใจ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ก็เป็นลูกที่ดีที่สุดเท่านั้นเองแม่มีความสุขมากที่มีลูกคนนี้แล้วก็ ขอบคุณเบื้องบนที่ให้ลูกคนนี้มา
วันนี้พี่อาร์ตมีของให้คุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะมีของ มาเซอร์ไพรส์แม่ นั่นน่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ แม่รักที่สุด และทำให้แม่มีความสุข
คือ คืออะไรเอ่ย
หนึ่งสองสามแอนแอน
ดูสิคะ
แม่กับลูก
ทำไมเสียงดีใจมากอะพี่อาร์ต
แม่นั่นน่ะสิคะมิกคะ
แม่กับ
พี่อาร์ต
ทำไมตะกี้
ลูก
เสียงสูงสูงเลยอะ
พี่พูดเลย ทำไม ความดีใจขึ้นสูงสุด
อย่างนั้นเลยอะ
นี่เธอดูหน้าเขาสิเขา
เออนั่นแหละ
เขามีแบบ เขามีแบบหลาย generation มากเลยนะผมผมเขาเนี่ยโอ้
นี่นี่ดูทรงนี้สิคะ
เออแต่
นี่ค่ะ Happy Family นี่ผมมีหลายทรงมากค่ะ
เออแต่ทรงปัจจุบันที่ตัดสั้นๆไม่มี
โอ้
มีมีตั้งแต่เล็กน้อยเด็กน้อย
อืม
อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เป็นหมากระเป๋า
อ่ะใช่นี่นี่ทรงปัจจุบัน
อ้าวตอนนี้เป็นแบบนี้เหรอคะน่ารัก
เป็นแบบนี้ค่ะแล้วนี่นั่งอยู่บนเก้าอี้ต้องรับประทานอาหารด้วยกัน
ทรงปัจจุบัน
โอ้เห็นไหมล่ะ
ค่ะ แล้วนี่ทรงดูทรงนี้สิคะ
น่ารัก ไม่ได้หวีผมนะลูกอันนี้
ใช่ค่ะ
อาร์ตไม่คิดจะมีรูปตัวเองสักรูปหนึ่งในนี้เหรอคะ
นี่ไงคะรูปอาหาร
เอ่อคุณผู้ชมครับรูปคุณอาร์ต อันเท่านี่
ซ่อนตัวอยู่
ส่วนที่เหลือ
ลูก happy
รูปแฮปปี้ครับผม
อ่า
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ถูกใจไหมครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ถูกใจไหมคะ
ถูกใจสิคะถูกใจโถ
เดี๋ยวหนูถือไว้ให้ค่ะ
แหม เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องทำอะไรให้แม่แม่ก็มีความสุขแล้วขอบคุณนะคะ
อืม
เป็นคนดีของแม่เนาะ
เป็นการแสดง เป็นการแสดงความรักกันของบ้านนี้
อืม จับพี่พี่เบนซ์ด้วยลูก
ครับผม
ค
แม่ครับนี
อ่า อ่
่ะ
ครับ
าฉันยัง
โอ้ยวันนี้
ผม
แข็งแรงอยู่จ้า
อ๋อกล่าวขอประทานยุ่งไหมไปยุ่งไหมอะไรอะไรอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนเริ่มอ่ะเราบอกว่าให้แม่ช่วยสั่งสอนอบรมตานี่หน่อย ก่อนกลับแม่เอาสักสองประโยคได้ไหมคะแม่
เออ ครับผม
ถ้าเผื่อว่าสายตาแม่เนี่ยไม่ได้หลอกตัวเองอ่ะหนูเป็นคนโอเคนะเป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่ดีนะแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันกำลัง
ค่ะ
coming soon มาหาหนูคือหนูจะเป็นพ่อที่ดีหรือเปล่า
ครับ
นาน
ใช่ไหมลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่เข้าใจว่าหนูคงจะต้องปรับตัว
อืม
ครับ
ได้การเป็นพ่อที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่แม่ขอ
ครับ
ขอเอาไว้เลยอย่าตามใจในสิ่งที่ผิดให้กับลูก
ได้ครับแม่ครับ
เอออันนี้สำคัญนะ
สำคัญ
ชอบ
อืม
สำคัญ
ใจดีเกิน
ล่อบางที
ครับมิกจะดุลูกครับ
อืม
โอ้โหทำหน้าว่า
ทำหน้า
วันนี้สนุกมากมายจริงๆ สนุกมากได้
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับที่มิกเชื่อว่าคุณผู้ชมรายการเราได้ข้อมูลเยอะจริงๆวันนี้และความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้
ได้อะไรเยอะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เป็นเป็นรายการแรกที่ได้มาเหยียบบ้านนี้ด้วย
ถูกต้อง
ถูกถูกต้อง
ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เช่นกันลูก
ทั้งแม่แอนแล้วก็พี่อาร์ตด้วย
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณ
กราบ
คะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากๆ
เบน
ขอบคุณ
ค่
เลยนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ
ะ
โอวัลตินแล้วก็ฟูจิโกะค่ะ
ใช่แล้วครับเช่นเคยครับพบกับเราได้นะครับทุกวันพุธบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
ะ
เราไม่กวนเพราะแม่
บ๊ายบายค่ะแม่
บ๊ายบายเดินดีๆเดินดีๆ
เขาละครสิบแปดเรื่องไปไปเราต้องกลับบ้านก่อนไปไปไปแม่สวัสดีนะครับ
ไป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  ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขับรถดีๆนะลูกนะอ่า
ครับผม